สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ Open Beta ครั้งที่ สอง ที่เพิ่งคอนเฟิร์มเปิดตัวให้เราได้เล่นกันเร็วๆนี้เลยครับผม จริงๆแล้วเขาก็เปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วมีคลิปปล่อยออกมาจากทางหน้าเว็บไซต์ของ Capcom หลักเลยนะครับ มีการคอนเฟิร์มว่าจะมีการเปิดให้เราได้เล่น Open Beta เป็นครั้งที่สองนะครับในช่วงก่อนเกมเปิดจริงประมาณ หนึ่ง เดือนครับผม ก็รอบนี้เนี่ย Open Beta ครั้งที่สองนะครับมีการใส่ monster ตัวใหม่เข้ามานะครับซึ่ง monster ตัวนั้นก็คือ Gypceros นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเล่นภาค สี่ เนี่ยน่าจะเคยตีเจ้าตัวนี้กัน ซึ่งมันเป็น monster ที่ค่อนข้างต้องเรียกว่าน่ารำคาญเหมือนกันนะครับกวนตีนเลยแหละตัวเนี้ยเออมันมีความสามารถในการฉายแสงนะครับแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเยอะมาก รวมไปถึงมันแกล้งตายได้ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่ง monster ที่น่าสนใจมากๆเลยใส่เข้ามาในเกมให้เราได้ตีกัน แล้ว monster ตัวนี้เนี่ย Gypceros นะครับจะมาให้เราได้เล่นกันเลยนะครับในตัว Open Beta ครั้งที่ สอง ครับผม ซึ่งตัว Open Beta ครั้งที่ สอง เนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับเหมือน Open Beta ครั้งแรกเลยนะครับมี quest เริ่มต้นที่เป็น quest guide นะครับ storyline นิดหน่อย รวมไปถึง quest หลักในการออกไปล่าโดชากุมะนะครับสามารถสร้าง character ได้ character เนี่ยถ้าเราได้สร้างตัวหลักของเราแล้วนะครับใน Open Beta ครั้งแรกนะครับเราสามารถ transfer มาครั้งที่ สอง ได้เลย รวมไปถึงมันยัง transfer ไปตัวเกมหลักได้เลยนะครับแค่ตัวของเรานะครับแต่ว่า progression ต่างๆ มันไม่สามารถ transfer ไปในเกมหลักได้นะครับแค่ character ที่เราสร้างขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับรูปลักษณ์ความหล่อของเรานะครับไปได้ นอกจาก Monster Return Gypceros หนึ่งตัวที่เข้ามานะครับทางหน้าเว็บไซต์ของ Capcom เนี่ยเขาได้แปะเป็นสัญลักษณ์อะไรเอ่ยเอาไว้นะครับว่ามี monster เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวใน beta ให้เราได้ตีกันนะครับแต่เขายังไม่เฉลยนะว่าเป็นตัวอะไร เพื่อนๆก็มาลองเดากันดูนะครับว่ามันน่าจะเป็น monster ตัวอะไร ซึ่ง map ที่เราสามารถเล่นได้เนี่ยก็คือ map เดิมนะครับ Windward Plain เป็น map ทะเลทราย ถ้าให้ผมเดานะ มันอาจจะเป็น monster Return อีกหนึ่งตัวนะที่น่าจะมาจากภาค สี่ เหมือนกัน เพราะผมดูแล้วภาคนี้มันไป based on ภาค สี่ซะเยอะนะครับความคิดความอ่านเหมือนกับเอา monster ภาค สี่ มาภาคนี้เยอะ ถ้าให้ผมเดาอาจจะเป็นเดียบอสหรือเปล่านะครับ iconic อีกหนึ่งตัวที่แบบยังไงก็ต้องกลับมานะครับถ้ามันมีแผนที่ทะเลทรายยังไงตัวนี้ก็ต้องกลับมาเออแต่แค่เขายังไม่บอกเราแค่นั้นเองนะครับหรืออาจจะเป็นเดียบอสอีกหนึ่งตัวผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะไอตัวที่มีเขาเดียวอะที่เราเล่นกันในภาค Monster Hunter Story สอง นะครับเออเดียบอสที่มีเขาเดียวผมจำมันไม่ได้นะมันชื่ออะไรมันอยู่ map ทะเลทรายเหมือนกัน ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่ามี Monster Return อีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้เปิดตัวมาแล้วเหมือนกัน นั่นก็คือกลาวิออสครับผม ทางช่องของ ไอ จี เอ็น นะครับล่าสุดเนี่ยเขาน่าจะ co-op กับ Capcom ทำคอนเทนต์ปล่อย Monster Gameplay ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง Monster ที่ได้เปิดตัวมาล่าสุดเลยนะครับก็คือกลาวิออสครับผมซึ่งเป็นหนึ่งใน Monster ในภาค สี่ เหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งไอ้เจ้ากลาวิออสเนี่ยก็เป็น monster เป็นหินนะครับคล้ายๆกับบาซาริออสในภาค Monster Hunter Rise ถ้าเราได้ตีกันคล้ายๆกันนะครับแต่ไอ้เจ้ากลาวิออสเนี่ยโหดกว่าเออผมจำได้ว่ามันเก่งกว่าบาซาริออสนะครับมันพ่น laser beam ได้ มันจะมาอยู่ในแผนที่ Oil Well Basin นะครับ มี gameplay เราได้ดูกันนิดหน่อย ซึ่งวันที่เราสามารถเข้าไปเล่นตัว beta ครั้งที่ สอง ได้นะครับ ตอนนี้เขาก็ได้คอนเฟิร์มวันมาให้แล้วนะครับ วันเวลาคล้ายๆเดิม แต่รอบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่คนที่มี Early Access ของ PlayStation เท่านั้นนะครับ ทุกคนสามารถเล่นได้ตั้งแต่แรกเลยครับผม ซึ่ง beta ครั้งนี้เนี่ยจะเปิดให้เราเล่น สอง รอบด้วยกันนะครับ รอบแรกจะเริ่มต้นวันที่ เจ็ด สิบโมงเช้านะครับ จนไปถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ตอน สิบโมงเช้านะครับ สิบโมงเช้าเนี่ยคือเวลาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเวลาเป็นของประเทศไทยให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็เป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด ตอน สิบโมงเช้าไปถึงวันจันทร์ที่ เก้า ตอน สิบโมงเช้านะครับ อันนี้คือรอบแรก รอบที่ สอง ก็คืออาทิตย์ถัดมานะครับ จะเป็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบโมงเช้าไปจนถึงวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สิบโมงเช้าครับผมเปิดให้เล่นรอบละ สาม วันเหมือนกัน ซึ่งทั้ง สอง รอบเนี่ยคิดว่าเขาน่าอยากจะทดสอบการ cross platform นะครับ รวมไปถึงตัวของ mechanic ต่างๆของเกมนะครับ ว่าเกมมัน run ได้ดีหรือเปล่านะครับ หลักๆอ่ะผมคิดว่าการ cross platform อ่ะน่าจะต้องเป็นสิ่งที่เขาอยากทดสอบเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามอนฮันไม่เคยทำ cross platform เลยนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกัน เขาเลยตัดสินใจนะครับ เปิดครั้งที่ สอง ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดจริง ซึ่ง beta ครั้งนี้มันเปิดมาให้เล่นก่อนที่เกมจะเปิดจริงอ่ะ เอาจริงๆแค่ สอง อาทิตย์เองนะครับ เกมเปิดจริงวันที่ ยี่สิบแปด beta จบวันที่ สิบเจ็ด นะครับ อืม ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกนะครับ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดไปนะครับใน beta ครั้งนี้ แล้วเขามี feedback ที่เยอะขึ้นมาก ผู้เล่นมี feedback ที่แบบต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเนี่ย มันมีโอกาสนะครับว่า Capcom จะตัดสินใจเลื่อนเกมออกไปนะครับ ไม่เปิดตัวจริงๆวันที่ ยี่สิบแปด มันมีโอกาสเหมือนกัน ผมว่า Capcom เขาทำแน่นอนนะครับ ถ้าเกมเขาไม่ดีเขาน่าจะเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ feedback ตอนเกมเปิดจริงอะสำคัญนะครับ แต่ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับผม ซึ่งรางวัลที่เราจะได้รับจากการเล่น beta ครั้งนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับตอนที่เราเล่น beta ครั้งที่หนึ่งนะครับ เราจะได้ pendant ตัวของน้องแมวนะครับ เอาไปติดที่อาวุธของเรารวมไปถึงสามารถเอาไปติดที่ Secret ได้ด้วย แล้วก็เป็น item pack นะครับ ซึ่งแพ็คเราก็จะได้ทั้งสองแพ็คเลยนะครับ ถ้าเราได้เล่นตอน beta ที่ หนึ่ง ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ เป็นแค่ของทำให้เราแบบ progress เกมเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปฟาร์มของเยอะมาก แต่ที่สำคัญเลยอ่ะคือ pendant นะครับ pendant นี่ได้อันเดียวนะครับ เพราะว่าตอน beta ครั้งที่ หนึ่ง เขาก็แจก pendant เหมือนกันนะครับ อืม แจกไอเทมเดิมนั่นเองสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นครั้งที่ หนึ่ง มาเล่นครั้งที่ สอง ก็ได้ pendant เหมือนกันครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง จะได้เล่น beta ครั้งที่ สอง กันแล้วนะครับ pre-order ตัวเกมกันแล้วหรือยัง ถ้ายังไงวันนี้ mattmass ขอตัวก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอัปเดตหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเองก็ทำคลิปกลับไปเล่นภาค Iceborne นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูอยากติดตามก็สามารถกลับไปติดตามกันได้นะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวไว้ตี monster ตัวหลังๆเนี่ยหวังว่าเพื่อนๆคงจะมาดูกันนะครับ ตัวโหดๆพวกอเลทิออนนะครับหรือว่าฟาทาลิสเนี่ยก็รอติดตามกันได้ครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ